กับผมนายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นสตชวครับผม เชิญเชิญครับ ท่านในอำเภอ
จะมีรองผู้ว่านะคะอีกท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็นายแพทย์ประดิษฐ์ค่ะตี
รับได้เลยครับ
รับเสร็จแล้วออกได้เลยค่ะ
ซ้ายหันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เห็นโลโก้หน่อย
ต่อไปนะคะ
ซ้ายหัน
คุณเรืองศักดิ์แก้วปรีชาคมอากาศ
ครับซ้ายหันครับ หน้าเดิน
ประเทืองนาพันธ์วิชิตกิจการเจริญอุบลปรึกหา
ตัวนี้เป็นในส่วนของสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพปอดภายหลังจากผู้ป่วยติดโควิดค่ะ
เชิญเลยครับเข้าไปดูแล้ว
อ๋อเหรอครับ ส่วนปีนี้เราก็ได้รับ รางวัลเป็นต้นแบบด้านแพทย์แผนไทยสนับสนุนจากทาง งบตัวนี้คือ งบลงทุนของสสจของเรา
แล้วข้างในเป็นไม้หรือเปล่าหรือ
เป็นปูนครับ
เป็นปูนหมดเลย
เป็นปูนหมดเลย
มันร้อนเท่ากันกับที่ใช้ไม้ไหมปกติ
วันนี้เรา ทดสอบของตัวอย่างเครื่องสำอาง ตัวนี้จะเป็นปลอด ก็
ไหนเจอเราจะส่งกรมวิทย์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยืนยันผลตรวจยืนยันหลังจากนั้น
สารปลอด ซึ่งมันก่อให้เกิดอันตรายทดสอบทุกอย่าง
ก็คือที่ปกติได้ใช่ไหมคนที่เขาใช้ไหม
เราจะแจ้งให้ชาวบ้านเขาทราบ
ลดความตอนนี้มีอะไรนะ
ช่วงนี้ก็จะมี วิ่งแบบ
ที่สว แต่เราเป็นตัวอย่างเนี่ยต้องทำให้ได้
ครับผม ก็ ต้อง
ได้ปีนี้ออกมา
ไม่มีครับก็คือน้อง
คนเดียวทำจากคนเดียว
ครับ เพราะว่าทาง
เก็บค่ะ คือเก็บไปแต่ใช้ไม่ได้ค่ะมันแหลก รถค่ะอันนี้รถ เร็วๆนี้
ถ่ายคลิปแป๊บนึง
กรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีและคณะทุกท่านนะครับกระผม
ให้กระทรวงสาธารณสุขเขาช่วยทำให้เกิดมีความสง่างาม สมพระเกียรติ มีความเป็นสะอาดและสะดวกต่อการให้บริการ เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสุขอนามัย ประชาชนในพื้นที่ หมดสองที่เท่านั้นแหละ ที่มันเยอะเกินไปแล้ว แทนนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ เราไม่มีทหารเรือ จริงๆเรามีนะทหารเรืออยู่ใกล้ๆ
ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี กับผมนายวิจิตรพิมพ์บุญผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีบ้านน้ำใส
ได้เข้าร่วมโครงการเทิดพระเกียรติแล้วก็ถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นองค์กรนำความรู้โดยสังเขปนะครับส่วนรายละเอียดก็จะไว้เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการสถานีอนามัยนะฮะก็จะได้กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีณบ้านน้ำใสและประชาชนชาวอำเภอเขาชะเมารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมาตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีบ้านน้ำใส ในวันนี้นะครับก็ขอ
สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ บ้านคลองพลูตำบลคลองพลู
บ้านน้ำใส ตอนปี 35นะฮะก็ประมาณสัก30 กว่าปีที่แล้วนะที่นี่ ในขณะนั้นเนี่ยนะฮะก็
การบริหาร การบริการและวิชาการให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล